อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผมวันนี้มาดึกหน่อยนะทุกคนนะ3 ทุ่มลูกก็หลับแล้วก็จะได้ทำคลิปนะครับผมก็วันนี้ มีการอัปเดต patch ประจำสัปดาห์ของ Zone4 ขึ้นมานะครับผมก็ประจำเดือน 9 ก็เป็นสัปดาห์ที่ 2 ของเขาแล้ว ก็วันที่ 12 เดือน 9 2566 ครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามี patch อะไรมามั่งนะครับผม ทุกคนก็ก่อนอื่นเลยก็นี่เลยครับนี่ กิจกรรมแก๊งวอลนะทุกคนนะนี่เห็นไหม King แก๊งวอล ก็คือเป็นซีซั่น1นะครับผมในการแข่งวอลนะครับ วอลแก๊งนะก็ถือว่า กิจกรรมนะครับคือแข่งเฉพาะวันพุธกับวันเสาร์นะครับผมแข่งไหนที่ได้แข่ง16ทีมนะครับผมจะนับเป็นคะแนนรวมนะ คะแนนรวมนะทุกคนคือเนี่ยรายละเอียดก็ตามนี้เลย เห็นปะเนี่ยเขาจะมีวันที่13นะครับก็คือพุธเสาร์ คือแข่งประมาณ1สัปดาห์2สัปดาห์3สัปดาห์4สัปดาห์ก็คือ1เดือนนะครับผมแข่ง1เดือนเก็บแต้ม1เดือนนะครับ เก็บแต้ม1เดือน เห็นไหมก็คือใครเข้าร่วมกิจกรรม เขาไม่ใช่กิจกรรมเดี๋ยวเขาเรียกว่าไงใครเข้าไปแข่งแก๊งวอล16อ่ะครับ คือจะได้เป็นคะแนนเลย เนาะ โอเคนะก็คือถ้าใครมีคะแนนรวม8ทีมสุดท้ายก็คือจะได้ไป เรียกว่าจะได้ไปแข่งอะไรสักอย่างนะครับผม นี่เห็นไหมคะแนนก็คือตามนี้นะ ก็คือถ้าเราตกรอบแรกก็คือเนี่ยได้แค่1คะแนนนะครับ ตกรอบ2ก็คือรอบ8ทีมครับก็คือได้3นี่เห็นไหม ที่4ที่5ที่4ที่5น่าจะได้5คะแนนหรือเปล่า ใช่ครับเพราะว่าที่ดับ3เหมือนกันเนาะที่4ที่5ไอ้ที่4ที่3ที่4กับที่3นะ5คะแนนที่2ก็7ที่1ก็9ทีก็ต้องมาแข่งกันครับผมของรางวัลก็เยอะมากนี่ที่1ก็ได้เงิน 50,000 นะครับผม แล้วก็ได้สว่าน30อัน บัตร บอสซับ20ตัวนะครับผมแล้วก็มีเบ็ด30มีไข่ลิง35มีกล่องนะครับผมกล่องอาเขตหรือเปล่าเห็นไหมอีก2เซตนะครับผมแล้วก็มีชิโนบิอีก30มีการแตก30แล้วก็มี ไข่เซน ไข่เซนก็คือของโรมันหรือเปล่าเซต2เห็นไหม25นะผมก็ คนละ1เซตนะนี่คือคนเดียวด้วย16คนที่แข่งนะครับผมก็อันดับ2ก็ตามนี้ลดหย่อนลงมานะอันดับ3อันดับ4อันดับ5อันดับ6นี่อันดับที่ลงกิจกรรมก็จะได้1อันนะครับอันดับที่9ถึง16ก็จะได้2ของไข่ลิงเนาะ ส่วนมากถ้าเอาก็เอาเนี่ยอันนี้คุ้มนะ หรือจะเอาการแตกบอส5ตัวก็คุ้มแล้วครับ5ถึง8นะว่าโอเคนะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลย โอเคเนาะก็ลงก็ได้นะครับแก๊งวอลนะ หมดแล้วครับต่อไปครับมาถึงเรื่องการอัปเดต patch นะครับผมก็อย่างแรกก็เติมโค้ดนะครับที่ผมบอกประจำเลยก็ Copy มาครับ ปึ๊บแล้วก็กดเติมโค้ดเลย ปึ๊บเห็นไหมก็อาจจะได้เป็น นี่เอาเปลี่ยนแล้วครับผมเป็นบอส เก้าอี้นะผมบอสเก้าอี้1วันนะครับผมแลกเปลี่ยนไม่ได้นะแล้วก็มีบอท บัตรฮาแรมนะครับ3ใบนะครับผมถือว่าใช้ได้นะผมก็ของฟรีก็เอาไปทับ โอเค ก็รายละเอียดเราก็อ่านข้างในเนาะ ก็คือ patch อัปเดต 12 เดือน 9 2566 นะครับผมก็อัปเดตให้ผู้เล่นเปิด4จอได้แล้วนะครับผม ทั้งหมดเปิด4จอได้แล้วนะมันจะดีไหมที่เปิด4จอ ปกติเขาเปิดเป็น3จอลงดันถ้า4จอมาเอ็มจะลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมให้ทุกคนพิจารณาเอาเองนะครับผม ก็ หรือเดี๋ยวเขามีบอกว่าเขาเปิด4จออยู่แล้วพี่ไม่รู้นะบางคนเขาก็กลัวโดนแบนนะคืออาจจะแบบเป็น อาจจะฟาร์มมากขึ้นหรือเปล่าครับ4จอมาไม่แน่ใจนะครับ ลงดันน่าจะมันน่าดู ปรับแก้ไขปัญหานะครับหลุด อาการหลุดจากการเปิด3จอนะครับผม ก็คือยกตัวอย่างนะผมเปิด3จออยู่ดีอีกจอหนึ่งหลุด เพราะว่าจอหลุดปุ๊บเราจะเข้าเกมใหม่มันเข้าไม่ได้ครับมันต้องออกเข้าไปหมดเขาแก้ไขแล้วนะครับไม่รู้ว่าแก้จริงหรือเปล่านะแต่ ไม่รู้ test ให้ทุกคนดูยังไงนะมัน test ไม่ได้นะครับ <laughs> ผมจะ test ยังไงเดียวมันโอ้โหนานกว่าจะหลุดอ่ะ ปรับปรุงระบบ แสดงผลจำนวนเงิน DE ให้มีการอัปเดตทุกครั้งเมื่อผู้เล่น เปิดเข้าหน้าช็อปอ๋อคืออัปเดตไม่ต้องออกแล้วใช่ไหมโอเค กิจกรรมพี่หมีใจดีลด item นะครับผมสำหรับการแลก โกชักเซตนะครับและ Legend ก็คือลดการแลกเปลี่ยนนะครับผม เป็นระยะเวลา1อาทิตย์นะครับผมตั้งแต่วันนี้ครับวันที่12ถึงวันที่19เห็นไหม1อาทิตย์นะครับเขาจะลดราคาครึ่งหนึ่งเลยนะ ถือว่าใช้ได้นะครับผมแล้วก็ กิจกรรมตีบวกสุดมันนะครับสุดปังพิเศษลด 50% แบบไม่กักนะครับผมไม่มีกักเลยก็คือ 50% ก็คือเราจากเราตี 1,000 เหลือ 500 เห็นไหม เราตีบวก10 100,000 เหลือ 50,000 ประมาณนี้ครับ โอเคเนาะ แล้วก็นี่ครับเพิ่ม status นะครับผมหรือเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับชิโนบิเซตนะครับผม แล้วก็มี bug ก็คือ bug นะที่อยู่การแก้ไข เขากำลังแก้ไขนะคือหน้าจอดำนะครับผมแล้วก็มี bug ลง arcade และค้างนะครับผมที่ดัน เขาเรียกว่าไง dungeon ของจีนเนี่ยจีนกับ hotel ก็คือเจนะครับผมกำลังแก้ไขเนาะ ระบบหยุดเวลาสว่างและระบบตกปลาหลุดออกจากเกมก็กำลังแก้ไขอยู่นะครับ เราไปดูว่าชิโนบิเขามีอะไรใหม่ๆมั่งนะ ถือว่าใช้ได้ไหมเราดูแค่เซต unique ก็พอแล้วทุกคนนะผมว่าก็น่าจะเข้าใจกันแล้วแหละ ชิโนบิ บวก status ก็คือบวก special attack ขึ้นมา 20 นะครับผมเห็นไหมอย่างอื่นเหมือนเดิมเป๊ะ แต่คือบวกอันนี้มา 20 นะครับผ้าพันคอนะ แล้วก็หน้านะผมหน้าบวกอะไรหน้าบวก def นะเพิ่มขึ้นมาอีก 15 นะจากเดิม 25 เป็น 40 แล้วก็ double def ก็คือ การ double ก็คือจาก 30 เป็น 40 นะครับผมแล้วก็มีมือเพิ่มฮิตมา 10 นะครับผมเพิ่ม gift มา 40 แล้วก็มี double attack มา 20 ก็คืออันนี้ของเพิ่มมานะ ผมนะครับผมก็ เหมือนเดิมนะครับผม HP เหมือนเดิมแต่เพิ่ม gift def ก็คือการหักนะการหักก็คือจากเดิม 25 เป็น 40 นะครับผม โอเคนะ แล้วก็ double def ก็คือจากเดิม 30 เป็น 40 นะครับเพิ่มมา 10 ต่อไปหัวนะหัวเหมือนเดิมทุกอย่างเป๊ะๆเลยนะครับผมนี่เห็นไหม หัวมันทุกอย่างเป๊ะๆต่อไปกางเกงเพิ่มมานะผมเพิ่มมา 10 นะครับผม hit def นะครับกันตีแล้วก็กันหักอีกเพิ่มมาอีก15กัน E เพิ่มมาอีก10นะครับผมโอเคเนาะ แต่แหวนเนี่ยผมว่าเพิ่มเยอะนะแหวนเนี่ย จาก Special Attack 30 เพิ่มมาอีกเป็น Special Attack 4เอ้ย40 ก็คือจากเดิม 30 เพิ่มมาอีก 40 ก็เป็น 70 โอ้โหเพิ่มเยอะนะทุกคน โอ้ต่อไปหน้านะผม ไม่ใช่หน้าเสื้อนะ เสื้อของเดิมกันตี 25 ครับของใหม่ 30 นะครับกันหัก 30 ก็เท่าเดิม แล้วก็กัน E 30 เพิ่มเป็น 40 นะครับผม อันนี้ก็เพิ่มเยอะนะครับรองเท้านะรองเท้าเพิ่มเยอะนะ ของเดิมนะครับ ตีแรง 35 นะครับของใหม่ตีแรง 75 นะครับผม gift attack คือบวกหักนะครับผม 65 ของใหม่ก็เป็น 75 แล้วก็มี double attack มา 20 ก็คือตามนี้ครับ เพิ่มอย่างละ 30 เนาะ นี่อันนี้เพิ่มเอาอันนี้เพิ่มอันนี้เพิ่มเยอะไหมเนี่ย ฮะ ฮะ อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่ของ unique อันนี้ของ rare ใช่ไหม ของ rare เอ้าอะไรวะเนี่ย อ๋อของ rare มันลดด้วยนะทุกคน ของ rare special attack ของเดิม 70 นะครับ เหลือเป็น100แต่ double attack 60 ลดลงเหลือ 45 นะครับผมก็ถือลดหน้าเนี้ย บวก 45 ลด 45วะเนี่ยผมไม่เข้าใจว่ะ ลด 45 ลดลงนั่นอย่างเงี้ยเออ หน้านะเท่าเดิมนะครับ แต่ก็บวก โอเคเนาะ ประมาณนี้ครับก็ของก็ ประมาณนี้เลยในการบวกลดบวกลดนะ ก็ประมาณนี้ ตัวของ ultimate ก็ไม่น่ามีใครใส่หรอกนะ หมดเกินนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับ let's go อ่ะโอเคครับผมก็ วันนี้ก็ น่าจะหมดแล้วครับ ก็สรุปง่ายๆครับผมสรุปง่ายๆก็คือ เปิด 4 จอได้นะผมตอนนี้เปิด 4 จอได้แล้วนะครับกำลังแก้ไขก็คือ เปิด 4 จอได้ แล้วก็ตอนนี้ใครเปิด 4 จอหรือเปิด 3 จออยู่ แล้วมันหลุดเราสามารถเข้าได้เลยนะ จอที่หลุดนะ ไม่ต้องออกใหม่หมดนะครับผม โอเคเนาะประมาณนี้แล้วก็มีการตีบวกแหละผมลองตีบวกได้มีไหมไปตีบวกผมมีไหมเนี่ย ผมไม่มีไปตีบวกหรอกทุกคน ตีบวกครับตีบวกนี้ว่า ไม่มีไปตีบวกครับมา ว่าจะตีบวกให้ทุกคนดูแต่เงินไม่มีด้วยประเด็นอะ ตีบวกก็คือลดลงมานะครับลดลงมานะลดลงมาจาก เรียกว่าจาก ครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่งอะ เนี่ย500เห็นไหมบวก1นะ นี่บวก4จาก 8,000 เหลือ 4,000 นะครับ บวก5จาก 10,000 เหลือ 5,000 ลดลงนานะครับโอเคเลย มีเวลา7วันนะทุกคนนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เดี๋ยวไปดูครับว่าแลกฉลามเป็นยังไง แลกฉลามเป็นยังไงครับตอนนี้โอ้ ของเข้านะทุกคนเห็นไหมที่เรากดรับแลกไอเทมมาโค้ดเมื่อกี้นี้นะ ดูแลกฉลามนะทุกคนนะ แลกฉลามนะครับเป็นรีเจนโก เลม โอ้แต่เลือดเยอะมากแต่ถึกมากนะ จัดจัดอะ จัดจัดเลยโอ้โห แต่คือแพงมากเลยนะทุกคนนะฉลาม50ฉลาม25ตัวก็ถือว่ามันแพงมากเลยนะแล้วแต่คนจะชอบใส่นะแล้วแต่คนจะชอบดีกว่าผมพูดอย่างนี้ดีกว่า ต่อไปเซ็ตฉลามทองลดลงมา15ลดลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ อันเดิมมัน ใช้วาง15ฉลาม50แล้วก็ ทูน่า250แล้วก็ปลาแม็ก500นะคือลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะ ถือว่าโอเคแล้ว ถ้าใครอยากจัดก็มาจัดได้นะเนี่ยเห็นไหม มาจัดได้เลยบอกเลยมาจัดได้เลยคุ้มๆนะครับคุ้มๆ คุ้มหรือเปล่าไม่รู้ ก็ทุกคนมาจัดได้ครับมีงบ ก็เขาลดมา7วัน ตะวันนี่ตัวละประมาณแสนกว่า700,000อันนี้ก็ตัวมาสัก500,000ก็ตีไป500,000ก็ 10M 12M ประมาณ 12M 12M เนี่ย นะครับ 12M วันนี้500,000ประมาณนี้นะครับ 12M 500,000ก็ประมาณ 20M ได้มั้ง ทูน่านี่ตัวละประมาณ200,000หรือ100,000อ่ะก็ตีไป 10M เอา10 40M ได้ครับทุกคน โอเคก็ประมาณนี้เลย ก็คลิปนี้ก็มาจะมีแค่นี้ครับก็ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ